สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
นั่งกกกินโกโก้กับอาจารย์ด้วยเนี่ยเพลินมากเลยอ่ะเมื่อกี้เปิด
ครับ ครับ
VTR ให้พี่น้องได้ดูเนี่ยเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนี่ย
ครับ
สำเนียงก็ออกนะว่าเป็นคนอีสานเลยนะ
ชัดมากชัดมาก
ชัดมากเลย
ครับ
อยากรู้ต่อแล้วว่าเขาเนี่ยกลับสู่ศาสนาเดิมของเขามานานแค่ไหนแล้วอาจารย์ไปดูกันนะโอเค
อืม ครับ ครับ ไปดูกันเลยครับ
ผมชื่อแก้วมุนมืดอยู่บ้านโนนงามจังหวัดขอนแก่นกลับสู่ศาสนาเดิมพ.ศ. 2539 ลองทายกันดูสิครับว่าผมนี่กลับสู่ศาสนาเดิมแล้วกี่ปีครับ ยินดีด้วยครับสำหรับคนที่ตอบถูกผมกลับสู่ศาสนาเดิมมาแล้ว27 ปี คือเราต้องละหมาดหาเวลาคือศีลอดพยายามเสียคำสั่งสอนของอัลเลาะห์
นานมาก
27 ปี
นานมากๆเลยนะฮะแสดงว่าแกคุณตาเนี่ยแกมาเข้าตั้งแต่แกยังไม่ใช่แบบคือหลายคนเนี่ยกลับมาหรือมาใกล้ชิดศาสนาเนี่ยอายุเยอะละ
ครับครับ อืม
อยากจะนึกถึงวัดนึกถึงมัสยิดกันละแต่นี่แกเข้านี่ตั้งแต่แกน่าจะประมาณสัก40 กว่าๆ
อืม ครับครับครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อื
น่าสนใจมากๆเลยอาจารย์ได้ยินอย่างนี้แล้วอยากมีอะไรพูดคุยไหม
ม ครับ ผมว่าเป็นมุมหนึ่งนะที่
ครับ
ไม่จำกัดวัย
อืม
หมายถึงว่าการจะกลับสู่ศาสนาเดิมเนี่ยแล้วมาเติมสุขกันเนี่ยไม่จำกัดวัย
ครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อนี่จะต้องเป็นวัยรุ่นอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะหลายๆคนบอกโอ้การที่จะหาความรู้เนี่ยมันเฉพาะวัยรุ่นไม่นะ
อืม อืม
ไม่นะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
ที่เราได้เน้นประโยคนึงเนี่ยผมถ้าพี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังกันอยู่เนี่ยนะครับจะมีคำที่ผมพูดบ่อย
อ่า
ฮีดายะ
ฮิดายะ
ฮีดายะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปหมายถึงว่าพระองค์เนี่ยจะให้ทางนำเนี่ยมันได้ไปก่อเกิดกับหัวใจของใครเนี่ยเป็นสิทธิ์ของพระองค์
อืม อ่าใช่
ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เราเองต้องไม่ลืมนะพี่เต้ยว่า เรื่องของการที่คนคนหนึ่งจะกลับสู่ศาสนาเดิมเนี่ย
ครับ
ไม่เพียงแค่ว่าคนคนหนึ่งนึกอยากกลับก็กลับเลยนะแต่มันเป็นทางนำจากพระเจ้าด้วย
โอ้จริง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 
ดังนั้นบางคนเนี่ยได้แล้วแต่ไม่คว้า
ไม่คว้าไม่ยึดมันไว้ด้วยกับฟันกราม
ไม่คว้า มัน มีคำถามต่างๆนานาเยอะอยากจะรู้นั่นอยากจะแต่ไม่ศึกษาต่อไม่เพิ่มเติม
ใช่ หรือว่าบางทีเข้ามานะอาจารย์โอ้ยวุ่นวาย
วุ่นวาย
ละหมาดอะไรตั้ง5 เวลา
เมื่อกี้เหมือนที่คุณลุงเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าก็ละหมาดทำสิ่งที่พระเจ้าสั่งใช้ออกห่างจากสิ่งที่พระเจ้าห้ามมันก็อยู่ได้
ใช่ใช่ และท่านเป็นคนที่ต้องยอมรับนะเหนือใต้ออกตกเนี่ย
ครับ
ภาคตะวันออกเนี่ยภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีมุสลิมน้อยที่สุด
น้อยน้อย
นะแล้วแต่ว่าสำเนียงท่านเนี่ยรู้เลย
ชัดมาก
ชัดมากนะท่านขายอาหารอีสานอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะแต่ท่านมารับเนี่ยน่าสนใจนะบุคคลเนี่ยแล้วก็น่าภาคภูมิใจแทนพี่น้องแล้วก็รู้สึกแล้วยังว่าพี่น้องที่เป็นมุอัลลัฟหรือสนใจอิสลามพี่น้องไม่ได้อยู่เปล่าเปลี่ยวเหงานะ
ครับ ครับครับ ใช่ใช่
มีคนที่อยู่ใกล้เคียงกับพี่น้องเยอะเลย
ถูกต้องถูกต้องครับ
ช่วงนี้เนี่ยไหนๆก็ได้โอกาสมีโต๊ะครูมาอยู่ร้านผมอย่างนี้นะอาจารย์มันมีคำถามที่ผมเนี่ยโน้ตเอาไว้แล้วพี่น้องผ่านมาผ่านไปเขาก็อยากรู้ใช่ไหมแล้วก็บางคนเนี่ยเขาได้รับทางนำมาแล้วนะมาเริ่มจะสนใจแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าคนยุคใหม่เนี่ยอาจารย์
ครับครับ ครับ ครับ
เขาไม่ใช่แบบเอะอะตามสมัยเก่านะเขาศึกษาเขาอยากเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาอยากรู้ฉันเกิดมาทำไมแล้วฉันอะไรแล้วพอมาเจออิสลามมันมีคำถามหลายคำถามอาจารย์แล้วเป็นคำถามเนี่ยอยากจะบอกอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายผมจะได้ไปตอบกับคนที่เข้ามาเนี่ยว่า
ครับ
เขาจะสนใจละแต่คราวนี้หลายคนบอกว่าจะเข้าเป็นอิสลามเนี่ย
ครับ
นะแต่เขายังกินเหล้าอยู่ จะเข้าอิสลามเขายังสูบบุหรี่อยู่
ครับ
หรือเขายังละหมาดไม่ได้ ถามว่าเขาต้องไปทำพวกนี้ไปเลิกพวกนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็หรือว่าต้องไปละหมาดให้ได้ก่อนอ่านกุรอานให้ได้ก่อนแล้วค่อยเข้ารับอิสลามไหมหรือยังไงดีอาจารย์
โอ้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะเพราะผมว่าเชื่อว่าคนที่กลับสู่ศาสนาเดิมเนี่ยก็จะมีอะไรติดอยู่ในหัวใจในเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่ามันสละไม่ได้เต้ยหมายถึงว่าคนเรามันก็จะมีกิเลสมีตัณหามีราคะมีอารมณ์มีความอยากมีความต้องการที่มันเป็นวิถีที่มันอาจจะบอกเป็นวิถีมนุษย์ไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เชิงนะพี่เต้ย
ฮะ ครับ จริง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  ครับ
เพราะว่าอะไรล่ะเพราะเราทำไปแล้วรู้สึกมีความสุขตลอดจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่
เออ ไม่
เวลาทำไปแล้วเช่นการดื่มสุราเองเรากินดื่มไปปุ๊บเฮ้ยมันเราพูดจาไม่ดีกับพ่อกับแม่
จริงจริงจริง
เราไปตบตีคนที่เรารักหรืออะไรแบบนี้หรือเราไปผิดประเวณีสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในวิถีแบบนี้เราตอนทำมีความสุขแต่หลังจากนั้นปุ๊บเริ่มเครียดแล้ว
ใช่ ใช่ อืม อืม
ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าคนนู้นรู้ล่ะถ้าคนนี้รู้ล่ะ
อืมอืม
มันก็เริ่มมีตะขิดตะขวงในใจ
ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งมันก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่คำถามน่าสนใจคือว่าถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่เนี่ยกลับสู่ศาสนาเดิมได้ไหม
เออ
หรือต้องเลิกให้หมดก่
อืม
อนที่จะกลับเข้าสู่ศาสนาเดิม
อ่าอ่า
ถ้าผมจะบอกแบบนี้แหละพี่เต้ยว่า
ครับ
ในยุคของท่านนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ มีคนที่เป็นซอฮาบะห์ที่ดื่มเหล้าล่ะ
เอาก็ตอนนั้นก็ หมายถึงว่าหลังจากที่
บทบัญญัติห้ามแล้ว
โอ้มีบทบัญญัติห้ามแล้วยังมีคนดื่มเหล้าอยู่เหรอ
ใช่แต่ถูกขนานนามว่าเป็นซอฮาบะห์ไง
ไอ้ยะ
เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวอย่างที่ผมกำลังจะมาบอกและเป็นกำลังใจนะครับว่า
อืม ครับ ครับผม
มนุษย์ทำผิดเป็นเรื่องที่ปกติ
ใช่ใช่
แต่มนุษย์ผิดที่ดีที่สุดคือมนุษย์ที่กลับเนื้อกลับตัวสำนึกผิด
อ่าฮะ
ดังนั้นถ้าจะเรียงลำดับแบบนี้พี่เต้ยเพื่อให้พี่น้องที่อาจจะมาแวะกินกาแฟกินโกโก้กับพี่เต้ยเองเนี่ยแล้วก็สงสัยมากเลยในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วเขาเองเขาก็เลยติดอยู่เนี่ยจนกระทั่งไม่ยอมกลับมาสู่ศาสนาเดิมเพราะเขามีอะไรติดใจเยอะนะก็ให้กำลังใจแบบนี้ว่าสิ่งที่พระเจ้าไม่พอใจมากที่สุดคือการไม่ยอมรับพระเจ้าอันนี้หนึ่ง
ครับครับ นะอา ยังไม่เข้า ครับครับ โอ้ยชัดมาก
ก็คืออันเนี้ยมันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องสลัดก่อนเลยถ้าเราจะกลับสู่ศาสนาเดิมพี่เต้ยคือต้องกตัญญูต่อพระเจ้าก่อน
ฮะ ครับครับครับ ฮะ
ดังนั้นหนึ่งในหลักคำสอนของอิสลามได้บอกถึงสิ่งที่น่ากลัวและหนักหน่วงที่สุดก็คืออินนัชชิรกะลาดุลมุนอาดีมแปลว่าแท้จริงการตั้งภาคีหรือการเอาอื่นมาเป็นพระเจ้าที่ไม่ใช่อัลลอฮ์เนี่ยนะ
อืมอืมอืม ครับ
มันถือว่าเป็นการอาธรรมที่ใหญ่หลวงที่สุด
อืม
แปลว่าอะไรครับถ้าเราจะเรียงลำดับนะเรื่องการดื่มสุราบาปไหมก็บาปนะ เรื่องของการผิดประเวณีบาปไหมก็บาปนะหรือจะเป็นเรื่องอะไรลักเล็กขโมยน้อยหรือทำผิดต่างๆมันก็บาปนะแต่สิ่งที่บาปที่สุดคือการไม่ยอมรับพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้า
ตั้งภาคีมีคนมีสิ่งอื่น
ดังนั้น
อ่า
กลับสู่ศาสนาเดิมก่อนแล้วก็พยายามเจตนาในการละทิ้งสิ่งต่างๆอันนี้ดีที่สุด
ผมถามอาจารย์อย่างนี้ได้ไหมว่าถ้าผมคิดอย่างเงี้ยผมจะตอบบอกว่า
ยังไงครับ
มั่นใจไหมว่าเนี่ยว่าจะไม่ตายอ่ะระหว่างที่ยังไม่เปลี่ยนอ่ะแต่การที่เรากลับมาสู่ศาสนาเดิมเรา play safe อ่ะ อย่างน้อยเราเสียชีวิตไป
โอ้ได้ผมว่าดีมากเลย
เราก็ยังเป็นมุสลิมอ่ะนะอย่างน้อยเราได้กลิ่นไอสวรรค์แน่นอนเราได้กลับไปอยู่ในสวรรค์แน่
อย่างนั้นมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจ
ฮะฮะ
ว่าพี่เต้ยเชื่อไหมว่ามีคนที่เข้ารับอิสลามมีคนที่เข้าสวรรค์เนี่ย
ครับ
โดยที่เขายังไม่เคยละหมาดแม้แต่เวลาเดียว
จริงเหรออาจารย์
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาเป็นมุสลิมแล้ว
ใช่เขากลับสู่ศาสนาเดิมก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
โอ้ โอ้ โอ้โห
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ท่านนบีเล่าให้ฟังยุคนบีนี่แหละ
ครับ
และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์กับบรรดาเพื่อนพ้องผู้ศรัทธายุคสมัยของท่านนี่นะว่ามีคนที่ได้เขาได้เข้าสวรรค์โดยที่เขานั้นยังไม่ได้ละหมาดแม้แต่เวลาเดียวเลย
อืม ครับ อ๋อ
นั่นเป็นกำลังใจที่พี่เต้ยบอกว่าผมว่าชัดมาก
ใช่ safe เลยนะ
ชัดมาก safe มากเลย
พี่น้องเอาเนี่ยได้ยินอย่างนี้แล้วก็ดีใจนะพี่น้องเอาล่ะแต่ว่าเราต้องขวนขวายต่อไปถ้าเรายังให้เรามีชีวิตอยู่ในดุนยา
ครับ ต้องขวนขวาย ครับ
เลิกพยายามเลิกนะพยายามเลิกให้ได้ผมเข้าใจนะผมก็เคยเป็นคนที่สูบบุหรี่หรืออะไรพวกนี้มาก็รู้ว่ามันยาก
ครับ
แต่เมื่อเราอยู่ในความเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะ เสริมกำลังให้เราเอง
ครับ
เราจะเลิกผมเชื่ออย่างนั้นนะอัลลอฮ์จะเสริมให้เราได้เลิกได้ง่ายเลยเอามีอีกสักคำถามหนึ่งนะอาจารย์นะ
ได้เลยครับ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่พี่น้องที่ เปลี่ยนแปลงกลับมาสู่ศาสนาเดิมแล้วแหละนะเขาเองเนี่ยแน่นอนภาษาเนี่ยภาษาอาหรับเนี่ยนะมันยากนะ
ครับ
จะมาแค่ตอนเข้ารับอิสลามนี่อัชฮาดูต้องแบ่งนะ อันนะอัลลาอะไรต่อไตแต่เป็นยากก็ต้อง
ยากยาก ยาก ครับ
มาทีละประโยคทีละประโยคเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าไปอ่านแค่ฟาติฮะห์ให้ได้อย่างเดียวนะก็เก่งแล้วนะ มันคนละเรื่องเลยเนี่ยนะเขาเลยถามบอกว่าแล้วตอนละหมาดเนี่ยแค่อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์อย่างเดียวได้ไหมแล้วมีวิธีละหมาดแบบง่ายสำหรับมุสลิมใหม่ที่เพิ่งรับอิสลามยังละหมาดไม่ค่อยได้เนี่ยทำไงได้บ้างอาจารย์
ครับครับจริงๆแล้ววิถีของการละหมาดเนี่ยเราต้องลำดับแบบนี้ก่อนพี่เต้ยว่าทำไมต้องละหมาด หมายถึงว่าถ้าเราได้ตั้งคำถามแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความขวนขวายพยายามมากเพราะการละหมาดคือการบอกรักพระเจ้า แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากำลังจะบอกรักพระเจ้าวันละ5 ครั้งเลยนะ
โอ้ยพูดเพราะด้วยคำพูดที่ดีมากเลยนะการละหมาดคือการบอกรักพระเจ้าโอเค
บอกรักพระเจ้า ถ้าเราเจตนาแบบนี้นะผมว่า <laughs> เราจะไม่ทิ้งอ่ะ
ใช่ดีฮะ
เราจะไม่ทิ้งเพราะเราอยากได้ความรักจากพระเจ้าเราก็เลยต้องบอกรักพระเจ้า
ถูกต้อง ถูกต้องเลยอาจารย์
วันหนึ่ง 5ครั้งเนี่ยดังนั้นประเด็นคือพี่น้องจะบอกรักพระเจ้าก็ต้องพยายามแหละ
อืม อืม
แต่ถ้าเรายังเริ่มต้นเรายังทำได้ไม่ดีเนี่ยฟาติฮะห์เพียงพอครับหมายถึงว่าแค่อ่านฟาติฮะห์ไปเนี่ยนะการละหมาดของเราเนี่ยด้วยกับการมันจะมีซูเราะห์ใช่ไหมจะต้องมีอ่านซูเราะห์อ่านแล้วมันดู
ใช่ ตามด้วยซูเราะห์เนี่ย
มันยากมันแบบไม่ค่อยคุ้นลิ้นเรามันดูแบบลิ้นจะแข็งๆหน่อยเนี่ยนะ
มันยาก ใช่ใช่ใช่ อืม
หรืออีกวิธีหนึ่งถืออ่านได้นะครับ
โอ
สำหรับคน้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ
ใช้ตัวเป็นตัวคาราโอเกะขอโทษนะใช้คำนี้นะ
เป็นตัวที่เป็น
ตัวอ่านคำอ่าน
ตัวอ่านคำอ่านต่างๆเนี่ยได้ถือเลยแล้วก็ทำท่าซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างถ้าถามถึงทางโครงการของผู้สนใจอิสลามมูลนิธิเองเนี่ยนะครับมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยเราจะมีเอกสารแผ่นเดียวเลยครับ
โอเค ครับครับ อืม
จบในแผ่นเดียวเลยไม่ต้องไปเปิดไปอะไรเลย
จบในแผ่นเดียว อุ้ยดีจังเลย
ก็คือถือเนี่ยแล้วก็สามารถในการที่จะอ่านตามที่เป็นคำอ่านไปได้เลยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีทางลัดที่ผมมองว่าอาจจะเริ่มต้นไปก่อน
ใช่
และแนะนำว่ายิ่งมีเพื่อนเยอะๆที่เขามาฝึกไปพร้อมๆกันน่ะมันไว
อ่าฮะ
ถ้าฝึกคนเดียว
ใช่มันเหงา
มันเหงามันช้า
มันเดี๋ยวมีอะไรนี่เข้ามาเหมือนกับการที่ครูบาอาจารย์ได้บอกนะ
ใช่ ครับ
ยำเกรงต่ออัลลอฮ์
อืม
เท่าที่มีความสามารถ
ถูกต้องถูกต้อง
เราอยากละหมาดเราอยากยำเกรงเราอยากบอกรักอัลลอฮ์
อือฮึ ทำอย่างสุดความสามารถ
สุดความสามารถของเราแล้วพระองค์จะช่วยเราเอง
ถูกต้องครับ
แหมน่าสนใจจริงงั้นเดี๋ยวก่อนเราพัก ในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
อยากให้พี่น้องได้ไปรู้จักอีกคนหนึ่ง
อีกคนเหรอพี่เต้ย
คนที่ผมรู้จักนะ
เยอะจริงๆนะ ครับ
แหมไม่ได้เลยคนเข้ารับอิสลามเนี่ยเป็นกำลังใจกับพี่น้องที่กำลังสนใจหรือว่าเข้ารับนะว่าเพื่อนเยอะนะ
อืม อืม อืมอืม
และแต่ละคนเนี่ยต่างหลากหลายอาชีพด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทายกัน
ครับ
ว่าคนนี้เข้ารับอิสลามมาแล้วกี่ปีและคนนี้ผมรู้จักดีเพราะเคยใช้บริการของเขาเป็นคนที่เข้มแข็งและอยู่ในมูลนิธิด้วยนะตอนหลังจะมาเข้าแล้วเอาไปดูเขากันฮะอาจารย์
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมผมชื่อสิริเดชธรรมรักษ์นะครับหรือสุไลมานนะครับอยู่ภูเก็ตครับผมยอมรับว่าที่นี่ผมหลงรักภูเก็ตเป็นดินแดนที่อัลเลาะห์ให้ความสวยงามอย่างมากๆนะครับอันดามันก็เชิญชวนพี่น้องด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการจะมาเที่ยวภูเก็ตนะครับผมจะแนะนำให้พี่น้องได้ที่พักที่ถูกๆที่พักที่ฮาลาลอาหารฮาลาลร้านอาหารฮาลาลท่องเที่ยวแบบไหนที่ถูกปลอดภัยนะครับผมยินดีแนะนำให้พี่น้องได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าฮัมดุลิลละครับผมได้กลับมาสู่ศาสนาเดิม แล้วก็ภูมิใจครับที่อยู่ในศาสนาเดิม แล้วก็มีทางนำที่เที่ยงตรงนะครับใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบครับในหลักการแล้วก็สัจธรรมของชีวิตนะครับมีที่มาที่ไปมีหลักฐานอ้างอิงนะครับทุกวันนี้สบายดีครับแล้วก็ขอบคุณเอกองค์อัลลอฮฺตะอาลานะครับที่ชี้ทางนำให้ผมกลับมาสู่ศาสนาเดิมนะครับฮัมดุลิลละครับ ครับจากเหตุการณ์สึนามิ 2547 นะครับผมได้กลับมาเข้ารับศาสนาเดิมในปี 2548 ก็ให้พี่น้องลองทายดูนะครับว่ากี่ปีแล้วนะครับที่ผมเข้ารับกลับมาอยู่ในศาสนาเดิม
น่าสนใจไหมเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้าพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับ อืมอืม
เดี๋ยวจะมาเฉลยกันพี่น้องไปคำนวณแล้วกันว่ากี่ปีแล้วครับสักครู่เดียวฮะ
ครับ